สี สีสิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล สาเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเฝ้าอยู่ทากำบอน เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ทิศอุดร ผ่อนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพพร้อม เป็นองค์จอมเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าวายย่อใส่เกาลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างพองเผาบารมี ได้เป็นสีสีมันเมืองสวรรค์คุ้มควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ ทูบเทียนพร้อมลำเลิศย่อแตงเดาดาแยงแต่งคายอ ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเท่าวางเสียนเวียนคาบ
ไอ้ไอ้ไอ้
เสื
อันนี้
อ
เอาเอาไม้ไผ่สีสุกก่อนไม้ไผ่สีสุกดอมจ้อ เมียนเอออ่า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  อ่านี่ไม้ไผ่สีสุกโอ้เจียละอ อ่าไม้ไผ่สีสุกนี่เธอเมียนเกิดกำเนิดเมียนอ่านี่ไม้พยุง ไม้พยุงจำตัวโน้นได้จุงอะไรนะจุงได้ได้ สีสุกโจลให้ไหมได้ให้ นี่นะเอามุมนี้ก่อน โอเคอ่า อันนี้ไม้พยุงจำเตียนบ่เรียบ่นี่โอ้ยอย่างนากับบ้านพยุง อ้าวดะเดี๋ยวกันเกลากันเกลาสักแควเราโอ้ย
กราว
เออสตราวอ่าไม้มงคลกนาละนะกนาเตรเออนะ
ได้เดิน
เก้ามุม
ไม่ไม่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ชัยพฤกษ์
ตะบง
ชัยพฤกษ์อันนี้ก็คู่นะกาลกาล
ตะบง อ่ากาล
กาลไหมนะ
โน้ได้กระตะบงโน้โน้ชุดตะบงเออ
อ่าโมโมเออนี่นี่นี่เต้เต้เต้ดะมุมประโบนจุรุงเอา
เออเออ ได้พอตัวนู้น
อ่า
ได้พอข้างข้าง
อันนี้ก็ กันเกลา กันเกลาชัยพฤกษ์ไม้มงคล อันนี้ทรงบาดาลอ้าวอันนี้ไม้มงคลอ้าว
บาดาลโนกนาล
ดัตเตอร์ อ่าอ่าอ่า ภาษาเขมรเฮาเดิมโอ้ย อ้าวนี่ทองหลางเงินทองไหลมาเทมาได้เต้าเรื่อยๆเต้าอ้อมเต้านี่
เออ
ท้องหลังเออ อ้าวอันนี้ อันนี้ไม้ขนุน อันนี้หนุนหนุนหนุนอ้อยตะเกียงเลิงไม้เตียบ นะอ้อยเลิงอ้อยกระปัวเอออ้อยกระปัวตะเกียงอันนี้ราชพฤกษ์เดิมคูณ เอ่อคำคูณคำคูณเนาเมียนตะโชตะเลียบเมียนโช
คูณ
อันนี้ก็ไม้จัดทองเอามานี่มา เออ อ่า ยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโอหิจยาสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปทาปะเสเกสัพพุทธานังอัคคปโต
ทั้งคน ก็เพราะช่างไงเพราะช่าง
ตี
เป็นช่าง
อ้าวอันนี้เขาเรียกว่า เพชรพลอย อันนี้กำจัดเมียศัตรูหรือว่านาเดมันเตียนโอ้ยใจหมดอ่ะแกมารานเนี่ย ได้รึงๆไป อ่าอันนี้ก็ทองไอ้แผ่นทอง ที่บ้าน ลงอักขระหมดเฮ้ยดะเรียงเรียงตัวไหนเรียงเรียงวนไปจากนี้ อ่ามาน่ะ เออเอา เออเรียงเรียงไป อาแมวบางปอรักกรมมโรกิจับมุเตียงกิเสเตียงไอ้ได้สายสิญช่วยเลิกเตียกนเจ้าไอ้เมียความสุขความสำเร็จเนาะ บ้านน่ะ บางปอนช่วยเคลีย สไลชัยโย
มอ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  มอมอตมัดคะแนนแน่เลย เออ
เออ
ยายไปอยู่ตรงกลาง
มาว่าตารุยไอ้ตารุยเอง
หาน
มะนะโมพุทธโยปารมิตานุภาเวนะเสสะเวลา
เออจัดตะกเซน ก็ไม่ตะปะทุบเด้อ
อ่ะ สอนกันไรก็มือเป็นคนตราเมียนเสเมียนกองก็โอ้ยเจียละออ ไอ้ที่มัวพวกกากมวยเมียนพวก สุขลาพัง พระวันตุเม สุขะสุขัง สุภลาพัง พระวันตุเม สุขะสุขัง สุภลาพัง พระวันตุเม อิติปิโสภควาฤกษ์งามยามดีพระอาทิตย์ชัยศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะเอาเอกระไปดาราสเลเจียเอา
อ่า
เอา
อะไรบ้าง เอง
อาตัวช่วยช่วย อาใบดัง ยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน ราชิชัยศรีสวัสดีลาภูนะโมพุทธายะอาดอนเสียงเอกรึก โอ้ไม่แต่จอมตามอาจารย์แล้วเดี๋ยวต้นเสียง